แหละเนาะ
ต้องคอยดูไปก่อนเนาะถ้ามีโอกาสเพิ่น
แล้วเวียกงานอยู่เนาะ
แม่น ถ้ามีโอกาสเพิ่นอาจจะมา
ก็อาจจะมาอีกคือว่าแหล้วถ้ามีโอกาส
โอกาสเพราะว่า
ก็มีเวลาเนาะแม่นนะ
คนอยู่พุ่นส่วนหลาย บางเทื่อบางทีก็แบบว่ายากเวียกยากงานเนาะเพิ่น
แม่น
แม่น
เฮ็ดแต่เวียกแต่งานได้อยู่พุ่น
แม่น บ่ต่างหยังกับเราเฮ็ดช่วงอันเฮ็ดเวียกหรือว่าลำนายามนานะ
แม่น
แบบเราไปยากเลยตุ
แม่น
แบบเราไปถ่ายคลิปเราก็ยังแบบต้องแล่นออกไปไถนาไว้ก่อนน่ะนะตอนเช้าอะนะ
โดย
แบ่งเวลา
แบ่งเวลาว่าง่ายๆซะเอ้อมัน
ต้องแบ่งเวลา
คือช่วงยามแลงที่เราบ่ได้เฮ็ดไร่นา
ถือว่า สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอลเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง YouTube พ่อน้องไปน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็คือเดินทางมาทางอ่าบ้านพีนนี่ล่ะพี่น้องเนาะมาหาทางสาวนางพี่น้องเนาะก็คือน่าจะมีภารกิจอ่าเล็กๆน้อยๆนั่นแหละพี่น้องเนาะทางอ่าบ่าวเวียงเพิ่นพี่น้องเนาะน่าจะมีภารกิจนั่นแหละพี่น้องเนาะที่ว่าเขามาหาน้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้อ่าบ่ฮู้ว่ามีภารกิจหยังเนาะพี่น้องทางบ่าวเวียงเพิ่นก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามีภารกิจแน่เพิ่นว่าเนาะที่มามาอ่ามอบให้ทางสาวนางว่าซั่นซะพี่น้องเนาะเอ้าโอเคพี่น้องบ่เว้าหลายใจห่างมีแต่เข้าไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเรื่องราวเป็นจั่งใดก็ได้พี่น้องเนาะเอาเข้าไปรับชมมาฟังนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยทางอ่าตู้เวียงเพิ่นก็ยังเปิดคลิปอยู่คือกันนะพี่น้องไปรอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมีภารกิจหยังแน่มื้อนี้ก็ได้อ้าวโอเคพี่น้องเอ้าเพิ่นเว้าหยังเด้บาดนี้ทางน่ะเนาะ
อ่าสบายดีเด้อน้องนาง
โดย สวัสดี
โดยสบายดีสบายดีอาจจะมีเสียงปากเลอด้วยเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวก็
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงานหยังอยู่บัด
นั่น เสียงโทรโข่งมีแล้ว
อ่า เพิ่นลงเฮ็ดหอแจก
อ๋อเพิ่นเฮ็ดมาแจก
แม่น
เสียงการ
อืม
นายสร้างซิเนาะ
มิดได้เด้น่ะหยุดแล้ว
แม่น
แม่นเพิ่นหยุดแล้วเพิ่นน่าสิเอิ้นเอ่อชาวบ้านลงไปช่วยกัน
อ่า แม่น
แม่น
เอาโฮมช่วยกันเนาะ
แม่น
อืม
คือว่าน้องนางเตรียมตัวสิไปไส
อ่า ว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเขาเตะบาน
อ๋อ
เตะบานอยู่ไส
อยู่เดินกองโพนแหน่
อืม
อ๋อ
เนื่องในหยังเนาะที่บ้าน
อ่า วันสร้างตั้งของเขาเจ้าเดะ
โอ
อื้ม
แข่งขันกันบ่
แม่น แข่งขัน แข่งขันกีฬา มีครบเบิด ทั้งเตะ ตี กะต๊อ
อืม
มีครบทุกกีฬา
แบบเตรียมอันใกล้สิฮอดบุญนี่บ่
อืม
แม่น
อืมอืมอืม
อ๋อ
น้องนางสิไปไปชมไปเชียร์บ่หรือ
ไปขาเซีย
แม่น สิไปเชียร์
ให้กำลังใจ
โอ้หรือว่าสิไปแข่ง
เป็นแฮงส้มแฮงเซียเนาะ
ไปแข่งขันนำเขาเจ้าเนาะ
ไปเบิ่งเขาเจ้าแข่ง
อืม
ไปกับหมู่บ่
แม่น สิไปสู้หมู่อยู่พู้น
อ๋อมีหมู่อยู่พุ่นอยู่แล้ว
แม่น
ไปกับโม
เพราะว่าเพิ่นแข่งเพิ่นเฮ็ดแข่งคู่ปีบ่
แม่น ทุกปี
เราน่ะเคยไปแต่ไปดินตอนคืนบ่เคยไป
แม่นๆ
<laughs>
เบิ่งแบบนี้จักเทื่อได้เนาะบ่บ่อย
แม่น
ไปเบิ่งนำกันบ่ <laughs>
<laughs>
มีอั่นคนอื่นคนเคยบ่เซียน
เอ้า ก็แบบแม่นไผไปเบิ่งก็ได้บ่เป็นหยัง
เออ
เพราะว่ามันเป็นทั่ว เว้าพื้นของทหารเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าจัดขึ้นแต่ละกองพันว่าซั้นซะ
แม่น มาแข่งกันเนาะ
แม่น
อืม
น้องแต่ม่วนแท้บ่บ่
แม่น ม่วน <laughs>
โอ้ย
มาบ่อยแล้วสิเลยไปพุ่นอยู่ได้ละเว้านะ
เตะบานบ้านเฮาเอิ้นเตะบานอยู่พุ่นเอิ้นเตะบอลเนาะ
บ่ได้ไปดอก
แม่น
ฟุตบอล
อ
เตะ
เอิ้นบ่คือกัน
ืม
ฟุตบอล
นะพี่น้องเนาะ
รอบซิงแล้วบ่นี่
ยัง มื้อวันที่ซาวคือสิแม่นรอบชิง
โอ
อืม
เพราะว่าวันที่ซาวเป็นมื้อสุดท้ายเดะ
้ แบบมื้อนี้น่ะแบบว่ามื้อชิงเข้ารอบไปซื่อ
แม่น ชิงเข้ารอบ
คัดว่าซั่นซะเนาะ
แม่น คัด
อืม
คัดเลือก
คัดคัดเลือกเอา
แม่น
คนบ่เก่งก็ต้องไปตกรอบ
อืม
<laughs>
แต่ละค่ายแต่ละค่ายหั้นแหละเนาะ
แม่น
น้องอะ
กองนำกองหนุน
ตั้งบุญทหารว่าซั่นซะเนาะ
แม่น เว้าแนวนั้นก็แม่น บุญทหาร <laughs>
บุญทหารนะมีแต่ทหารชาวพี่น้องเอ้ยมีตลก
อืมแต่บ่แม่นเฮาบ่แม่นทหารไปได้บ่ตุได้เนาะ
ฮะ <laughs> ไล่อยู่ดอกเพิ่นก็บ่จับหรอก
อ๋อ
ตามมังกรเนาะ
แม่น ชาวมังกร
ใจฮ้อนเด้อนี่เนาะ
แม่น ใกล้สิฮอดแล้ว
เร็วๆนี้
มื้อนี้ก็สิบหกแล้วเดะ มื้อก็สิบเจ็ด สิบแปด ยังอีกเท่าใดมื้อ สี่มื้อห้ามื้อเนาะ
เออ
แม่น อีกสี่มื้อมื้อที่สี่มื้อสุดท้าย
ใกล้แล้วเด้เพิ่นเพิ่นเริ่มครบงานแล้วบ่ตอนค่ำตอนคืน
อ่า ก็เห็นคนมาขายเครื่องก็หลายแล้วได
อืม
เริ่มได้แล้วเนาะ
แต่ว่าสิมื้อ อั่น เริ่มงานแท้ก็คือแม่น สิบเก้ากับซาว มื้อที่ว่าเขาเจ้าเปิด
อืม เปิด
รำวงอิหยังหั้นน่ะ เว้าง่ายง่าย
อ๋อ
เปิดปกติเปิดเต็มที่
บุญบุญตัวนี้ก็แบบว่าเว้าอันนั่นก็แบบอยากซ้ำกันกับบุญวันชาติบุญที่สองพุ่นบ่จักเนาะ
แม่น แม่น แต่สิใหญ่กว่าวันชาติประมาณนั้น
อ๋อเป็นงานใหญ่กว่าพันชาติ
แม่น
คือน้องตอนนั้นวันที่ยี่สิบนี่ก็ไปบ่แล้วก็ค่ำคืน
วันที่ซาวหรือที่สอง
วันที่ยี่สิบนะ
วันที่ซาว
แต่ได้แต่ละปี
อ๋อ ก็ได้ไปอยู่ ไปเลาะอยู่ ก็ได้ไปเลาะ
ไปอยู่เนาะ
มีงานเนาะ
แม่น
เออแบบงานวง
แม่น <laughs> ไปเลาะเบิ่ง
จึงไว้
เลาะเบิ่งเครื่องว่าซั้นซะ
อืม
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งวะเนาะ
แม่น ปีละเทื่อ
ปีละเทื่องาน
บ่ไปก็บ่ได้ปีละเทื่อ
งานใหญ่
เดี๋ยวเทื่อ
<laughs>
ถ้าว่าปีนี้ก็ถือว่าปีหน้าแล้วจึงได้ไปเนาะ
<laughs> แม่น ถ้าพลาดปีนี้ก็ถือว่าปีหน้า
โดย
หลายปีผ่านมาบ่ได้ไปเด้ สามปีบ่หรือสี่ปีช่วงโควิดเด้
เออ
อ๋อเพิ่นบ่ได้จัดเนาะ
<laughs> แม่น
ช่วงโควิดเพิ่นบ่ได้จัดเนาะแม่นแหละ
แม่น
นี่
โอ้ถือว่าเพิ่นสิเฮ็ดยิ่งใหญ่เด้สปีนี้
หา บ่บ่เพิ่นหากะจัดปีนี้บ่
ก็จัดหลังจากแล้วโควิดเพิ่นก็จัดมาเลย
อื
อ๋อ
ม
แต่โควิดเนี่ยเพิ่นจัดมาเลย
แม่น
แสดงว่าเริ่มจัดปีกายนี่นะเนาะ
แม่น
อ่าแบบว่าปีกายนี่มันแบบสะเลาลงไปเนาะเรื่องกับ
แม่น
แม่น
โควิดเนาะ
โควิดก็เบาบางเพิ่นก็จัดมา
อืม
อืม
แต่คนก็ยังสิบ่แน่นบ่หนาปานใดปีนี้อาจสิแน่นสิหนาเนาะ
แม่น
เว้าง่ายๆก็คือบุญมันชาติที่ผ่านมาเนี่ย
อื
ปีก่อนแต่เพิ่นก็จัดมาแล้วก็คนก็บ่หลายแล้วมาปีนี้ปีนี้แหละคนเริ่มหลายเนาะ
ม
แม่น
แม่น
ถ้าไปหลายก็โควิดเนาะว่าแล้วก็ <laughs>
โดย
เสียงไผก็ย้านโลก
ก็ย้านนะ
ย้านโควิด
แม่น
<laughs>
อืม
ย้านเพราะว่า
คันเข้าเรือนครอบครัวใดก็ย้านไปเบิด
แม่น
<laughs>
คำว่ากักโตนี่ไผก็แบบอยากย้านโลดนะ
แม่นๆเนาะ
กักโตแบบสิบสี่มื้อครับยังบ่อันนั้นบัดตรวจไปอีกว่ะ
ตรวจไปอีก
อ่า
แม่น
อา
ให้อยู่แต่วังเก่าให้ให้อยู่แต่เฮือนเจ้าของก็ยัง
เมื่อยแล้ว <laughs>
มุนมัดนะเว้าง่ายๆซะคำว่า
อยู่แต่หม้องเก่าก็เมื่อยแล้ว
แม่น
อืม
เป็นอะไรค่ะอันเปิดใจมานี่อันมีคนทักทายเข้ามาเล่นให้กำลังใจหลายอยู่บ่
ก็มีอยู่ก็บ่ว่าเนาะ
ก็มีอยู่เนาะ
บ่มีก็มี
อืมมีเข้ามาอยู่เนาะ
แม่น
แม่นก็สิได้ลมก็ช่วงค่ำๆเนาะสิทำนองนั้นคือว่าตอนเวียงตอนเว็นก็แบบแม่นเราเฮ็ดเวียกเดะ
แม่น ก็บ่ค่อยมีเวลาแหน่เนาะ
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาแหน่แต่ก็มีเวียกมีงานมีมีดองมีบุญ่เนาะ
แม่น แม น ช่วงนี้ก็งานดองหลายว่าซั้นซะ
มี อืม
อื
ได้ไปหลายงานอยู่แล้ววะ
ม
แม่น
<laughs>
มีแต่ได้ไป
อืม
แต่ยังบ่ฮอดยามงานตัวเอง
โน
ยังบ่ฮอดงานตัวเองจักเทื่อ
แม่น
โดยโดย
โอ้สิยังโดนบ่น้อเนาะ
มีแต่เป็นแขกรับเชิญไปก่อน
อื
<laughs>
ม
บ่ได้เนาะ
ถูกหมู่เชิญก่อน
มันยังบ่ฮอดถึงคราวเรา
แม่น
คิดว่า
อะถึงที่เนาะ
เดี๋ยวมันก็สิฮอดคราวเจ้าของสิเป็นความจริงนั่นแหละ
แม่น
สิเป็นจริง
จักแหล้วบ่บ่เรา
นะ
มันยังบ่ถึงขั้นว่ามีผู้บ่าวโอ้ลมเราอะเจ้าก็
อ๋อ ยันว่าเรามีผู้บ่าวอารมณ์แบบถูกใจแน่ก็มีเด้
<laughs> เรื่องผู้บ่าวน่ะมันก็มีกับทุกคนน่ะเป็นผู้ใดเป็นสาวโสดเนาะ
อืม
อืม
อ่า
แม่น
แม่น
มันก็ต้องมีกับทุกคนหั้นแต่ว่ามันสิแม่นเนื้อคู่หรือบ่แม่นเนื้อคู่นี่มันก็ไปทำนองหนึ่ง
แม่น
ว่าคนเราการที่เราสิหาเป็นคู่ชีวิตอีหลีหลอนี่มันก็อยากเบิ่งแบบคักอีหลีหั้นแหละ
ก่อนที่ว่าสิคุยกันเข้าใจกันหั้นนะ
แม่น
แม่น
เนาะ
โดย
แม่นแม่น
ต้องใช้เวลาโดนเติบหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น ต้องได้ใช้เวลา
แม่น
อ่าต้องใช้เวลากันทุกคนเนาะแต่ว่า
แม่น
ถ้าว่าเวลามันแบบนิดเดียวมันก็บ่ยังบ่รู้จักนิสัย
แม่นเวลาจะเป็นเครื่อง
แม่นยังบ่จัก
กันอะนะ
พิสูจน์หั้นนะ
นิสัยกันว่าซั้นซะ
แม่น
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า
เพราะว่า
มันสิเอากันไว้แล้วก็มันก็
รัก
เราสมมุติ
สิไปก็บ่รอด
แท้หรือว่าจั่งใด
ว่า โทรมา
แม่น จนว่าบ่เข้าใจกันแหละ
โทรมาลมกันนี่ก็ว่านั่นนี่บางคนน่ะแทบสิบ่ได้เปิดกล้องก็มี
อื
อ่า
ม
บางคนน่ะ
อา
ขนาดเราเป็นอันยูทูบเบอร์นี่ลางเทื่อเราขอเราลมกับเราเรื่อยเราขอเบิ่งหน้าเพิ่นนี่บางเทื่อก็ยังบ่ได้เห็นเลยพ่อแม่เด้
โอ้เพิ่นก็เขินๆอายๆบ่
แม่น บ่รู้คือกัน <laughs> ว่าเพิ่นโทรเล่นนำผู้สาวคือกันบางคนเราถามผู้สาวก็ว่าบ่บ่เคยเห็นหน้า
<laughs> บ่อยากให้เปิดหน้า
อืม
ว่ะอ่า
อืม
แบบซั้นก็อยากจีบกันไปหยังวะเนาะ
แม่
ยังบ่อยากเปิดเผยตัวตนว่า
บ่แม่นข้างหลังบัด
แม่น
อันอุ้มลูกอยู่บ่
ซั้นซะ
คือทางนอกนี่
นั่นแหละเราบ่รู้
เปิดกล้องอยู่บ่
<laughs> ได้ว่า
ก็คันเพิ่นเปิดก็เปิดบ่เป็นหยัง
อืม
คันเพิ่นโทรมา อั่น อยากเปิดกล้องว่าซั้นซะ ก็เปิดได้บ่เป็นหยัง
เนาะ
อืม
เพราะว่าการที่ว่าเราอั่นเปิดใจนี่ก็แบบว่าเราเปิด ให้โลกกว้าง
แม่นเปิด
ให้เห็นให้
แม่น
กว้าง
รู้จักเบิดซุผู้ซุคนหั้นแหละ
อืม
แม่น
จักทั่วโลกเขาว่าอะไรกันจ้ะ
โดย
อืม
บางคนว่าเปิดใจบัดเวลาอั่นโทรมาบัดคือบ่อยากนั่นบัดออกช่อง YouTube คือออกว่าบางคนเพิ่นก็เว้าได้เอฟ
อืม ทำไมไม่รับ
ซี
อ๋อ
สายอย่างนี้บ่
แม่น
โอ้ต้องเข้าใจเด้เวลาโทรกับ อ่า
เวลาโทรกับแชตบ่
แม่น
แม่น
บางเทื่ออาจจะบ่ว่างแหน่เด้พี่น้องต้องเข้าใจ
แม่น
แม่น
กันตัวนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
สิว่างตลอดก็บ่ได้เด้
บางเทื่อ
คนก็ต้อง
โทรมาถือว่าเราบ่อยู่บ่หยังเราติดธุระบางเทื่อก็อาจสิบ่ได้รับเนาะ
แม
แม่น
รับสาย่พี่น้อง
น
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะมันยากคือว่าแหละ
อืม
ต้องใช้เวลา
เทื่อมื้อใดเมื่อยๆนี่ก็
เวลาว่างก็ได้รับ
รับปะก็มีเนาะ
แม่น <laughs> บางเทื่อมื้อใดวุ่นวุ่นแหน่ก็
รับปาก
รับปะ
อ๋อ
คือว่า ได้ยิน เอฟ ซี เพิ่นว่า อ่าใกล้สิฮอดวันเกิดจะบ่มื้ออื่นมื้ออื่น
โอ้ แม่น
โอ้
มื้ออื่น <laughs>
มื้ออื่น
แม่น
ที่สิบเจ็ดเนาะ
อืม สิบเจ็ด
วันเกิด
เกิดเดือนนี้
ครบรอบ
ยี่สิบเจ็ด
มกราคม
เจ็ด
แม่น
วันที่สิบเจ็ดครบรอบสิบเจ็ดโอ้คือเด็กงามแท้เนาะ
แม่น <laughs>
<laughs> โอ้เนาะ งามแท้บ่แม่นสิได้ซื้อเลขไทยบ่มื้ออื่นนะเลขไทยออกนี่เนาะ
แม่น มื้ออื่น <laughs>
งามบ่ตุ
โอ้ว่า บางคนก็เคยมีได้ถูกเลขวันเกิดเจ้าของ
โอ้
เคยมีนะ
เลขเฮงบ่จักเลขยี่สิบเจ็ด
น้องนางไม่หูอีกบ่นี่เนาะ
อืม
เพื่อหมาน
แม่น
โดยโดย
อยากมานอยู่บ่บ่บอย
เป็นอะไรอัน
บ่บ่อยบ่ได้ซื้อจักเทื่ออยากมานอยู่บ่บ่อยวะ
เอฟ ซีทาง ระยองเพิ่นเข้ามามื้อนั้นเพิ่นได้ทักมาอยู่บ่หลังจากที่ว่าเพิ่นฮอดบ้านฮอดเรือน
โดย เพิ่นก็ทักอยู่
เออ ก็ทักมาหาอยู่เนาะ
แม่น
อืม
โดย
มาเยี่ยมมายาม
เพิ่นก็ได้บอกว่าฮอดแล้วฮอดแล้วเด้อได้บอก
เพิ่นก็ได้ส่งบอกอยู่ว่า ฮอดแล้ว ถึงที่แล้ว
อืม
ก็บอกอยู่อันนี้ก็เพิ่นก็ทักมาบอกฮอดแล้วฮอดบ่ ฮอดบ้านแล้วนะ
เพิ่นก็บอกอีกว่าว่าสิมาดินนำอีก
อ่า อันนี้ยัง
ยังบ่
แม่น
<laughs>
นั่นแหละเนาะ
อืมต้องคอยดูไปก่อนเนาะถ้ามีโอกาสเพิ่น
อ่าก็เวียกงานอยู่ก่อน
แม่น ถ้ามีโอกาสเพิ่นอาจจะมา
ก็อาจจะมาอีกคือว่าแหล้วถ้ามีโอกาส
มีโอกาสเพราะว่า
การก็มีเวลา
คนอยู่พุ่นส่วนหลาย
เที่ยวเนาะแม่นนะ
บางเทื่อบางทีก็แบบว่ายากเวียกยากงานเนาะเพิ่น
แม่น
แม่น
เฮ็ดแต่เวียกแต่งานได้อยู่พุ่น
แม่น บ่ต่างหยังกับเราเฮ็ดช่วงอัน เฮ็ดเวียกหรือว่าลำหน้ายามหน้านะ
แม่น
แบบเฮาไปยากเลยตุแต่เฮาไปถ่ายคลิปเฮาก็ยังแบบต้องแล่นออกไปไถนาไว้ก่อนน่ะนะตอนเช้าอะนะ
แม่น โดย
แบ่งเวลา
แบ่งเวลาว่าง่ายๆซะ
แบ่งแบ่งเวลา
เอ้อมันถือว่า
คือช่วงยามแลงที่เราบ่ได้เฮ็ดไร่นาก็มีโอกาสได้ไป
แม่นเฮาสิไปเรื่อย
โดย
บ่อย
เพิ่นอาจสิอันได้ร่วมกับน้องนางหรือว่าอาจสิได้แชตกันเนี่ยเพิ่นว่าเอาอัน เงินเพิ่นว่าเอาเงินมาให้อันน้องนางของขวัญวันเกิด
โอ
เนาะ
้
โดย
ของขวัญวันเกิด
ให้แม่นให้บ่เวียงสิเอาบอกเพิ่นเด้อ
ให้ล่วงหน้าไปซะเนาะ
อืมแบบว่า แบบว่า เท่าไหร่ตู้น่ะ
โอ้
โอ
ล้านพุ่นนะคำเป็นเงินเฮาก็เนาะ
้ เป็นล้านพุ่นเลยนี่
โอ้
โดย
อืม
ธรรมดา ของขวัญวันเกิดเป็นล้าน
สองพัน ได้ฝาก
สองพันสี่เงินสองพันบาท
เงินมาเนาะพี่เนาะ นะ
โอ้
เออถ่ายรูปให้หน่อยเด้อ
ถ่ายรูปให้ตู้เวียงแหน่
โอเค เนาะ
โอเค
อื
เนาะ
ม
สองพันบาทถ้าเป็นเงินลาวก็อยู่ ล้านปลายพุ่นใดเนาะ
ละ
แม่น
ล้านกว่า
ซื้อเค้กวันเกิดเลยดิได้เงินซื้อเค้กวันเกิดเลยดิ
<laughs>
โดย
สิเป็นอ้ายทางไหนบ่บ่เวียงทางอันระยองนี่บ่
แม่น
โอ
แม่นทางนายองเพิ่น
้ โดย
บ่บ่เวียงเอาเงินมาให้ทางน้องนางเพิ่น
อืมๆๆ
ซื้อเค้กวันบอกวันเกิดบ่คือว่าแนวใดเนาะเฮาก็
แม่น
ตอนแรกเพิ่นก็อยากให้เฮามาในมื้อนั้นน่ะแต่ว่าเฮามันบ่ว่างอะนะ
อ
แม่นื
ม
บ่ว่างแบบว่า เพราะว่ามีเวียกมีงานหลายอยู่บ้านเฮาช่วงมื้ออื่นนี่เนาะ
งานหลายเนาะหมื่น
แม่น
โดย
แม่นมีแต่ดองเนาะ
แม่นมีแต่บุญแต่รอง
มื้อแต่บุญแต่ลองช่วงนี้ก็ได้
แม่น
เออมื้อนี้ก็คือสิได้หยุดอีกแล้วทีมงานเนาะ
ก็เคยมี เอฟ ซี ของเงินให้อยู่บ่
อ่ายัง
ยังบ่
แม่นนี่คือเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกบ่นี่
ครั้งแรกมาเยี่ยมก็ครั้งแรก
เออ
เอาเงินให้ก็ครั้งแรกเนาะ
อ๋
<laughs> แม่น
ถือว่าเซอร์ไพรส์
อ
เรียกได้ว่าเป็นคนในมานที่สุดเลยนี่คน
เลยเด้นี่ <laughs> เนาะพี่น้อง ก็ดีใจเนาะ
แม่นก็ดีใจนำ
ดีใจเนาะ
โดย
เพิ่น
เนาะ
โดยก็ดีใจแต่ได้เงินมานี่ก็อ่าขอขอมกขอบใจนำทางอ้ายเพิ่นเนาะที่ฝากมาให้ว่าซั่นซะ
โดย
โดย
ขอขอบมกขอบใจนำเพิ่นหลาย
โดย
เนาะ
อืม
แล้วก็ค่อยขอบใจทางกับอ้ายเพิ่นอีกทีเนาะ
ๆ
แม่น
อา
โดย
ได้แชตกัน
โดย ว่าเฮากับเพิ่นกับน้องนางนี่ก็ยังบ่ได้ฮู้จักอ่ากันพอปานใดว่าซั่นซะอ่าก็
อ๋อ
โดย
ฮู้จักกันมื้อเฮาพามานั่นแหละ
อ
แรกวัน
ว่า
าๆๆ
แรก
ตะกี้แต่ก่อนเพิ่นก็เออตะกี้แต่ก่อนเพิ่นก็เห็นในช่อง
โดยมื้อแลง
YouTube ไปซื่อ
อา
อ่าเพิ่นก็แบบว่าเอารูปให้บ่เวียงเบิ่งคนคนนี้อยู่ไกลบ่คืออยู่ใกล้แบบนี้นะ
อ๋อ
บ่เวียงก็เอออยู่ใกล้ๆนี่แหละก็พามาสินะ
เคสนี่บ่เวียงบ่เป็นคนเปิดเคสนี้
แต่บ่บ่แม่น
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
โอ้หรือว่าบ่เวียงนะ
ก็เห็นในคลิปเขาเจ้าคือกัน
อืมแต่บ่ฮู้ว่าผู้ใดเปิดก่อนเนาะแบบเป็นเคสแบบ
โดย
อ่านี่ก็บ่ฮู้ว่าเคสภายใดเลยพี่น้องเนาะ
มากับเพิ่นก็ต่างอยากมาดิ้นมาเที่ยวแหละบ่ได้แบบว่า
อยากมาหาผู้สาวเนาะ
มาจู่โจมมาหาผู้สาวโลดหรอก
อ
เพราะว่า
มาเยี่ยมมายาม
ืม
แม่นบ่อนเพิ่นบ่เคยมาแถวสวรรค์เฮาหั้นนะ
โมแต่เขตอื่นเพิ่นเคยไปบ่
เพิ่นว่า เพิ่นไปทาง อ่าทางเหนือพุ่นกับทางใต้เพิ่นว่าเพิ่นเคยไป
โอ้ไซสมบูรณ์บ่เพิ่นว่า
แม่น แม่น เพิ่นอยาก
เห็นเพิ่นเว้าตอนนั้น
มักอากาศธรรมชาตินั่นแหละเพิ่น
อืม
มาบ้านเฮาคือว่านะคนคนบ้านบ้านนอกคือชุมเฮาบัดอยากเข้าเมืองคนในเมืองบัดอยากออกมาบ้านนอกเนาะ
อ๋อ
มันก็
ตรงกันข้ามเนาะ
บ่นะ
ตกกันขาม
มันกงกันข้ามพี่น้องต่างคนต่างกัน
อืม
ที่คิดบ่คือกันเนาะ
แม่น
เฮาบัดอยากเห็นความเจริญแหน่จักหน่อย
แม่นก็ต้องเป็นแนวนั้นอยู่แล้วต้องแบบว่า
เพิ่น เนาะ
อยากต่างคนก็ต่างอยากเบิ่งแนวสิ่งที่ตัวเจ้าของบ่เคยเบิ่งอะนะสิ่ง
โดย
แม่น
ที่ตนเองบ่เคยเบิ่ง
แม่น
อ่า
เพิ่นเบิ่งแล้วก็อยากไปเบิ่งบ่อนใหม่อีก
อ่า
โดย
หลายคนหลายมุมมองเลยจ้ะ
แม่น
เนาะ
อยากเห็นหลายสถานที่
แม่น
แม่น
แม่นหลายสถานที่หลายมุมมอง อ
หลายบ่อนืเบิ่ง
ม
แล้วก็
หลายบ่อน
มีอยู่เนาะผู้โทรมาโอ้มาลมกันเนาะ
โดยก็มี
แม่น บางคนก็ แบบว่าให้ เตือนสาวลาวนำแบบว่าบ่ให้ฟ้าวเชื่อใจอ่าบ่ให้ฟ้าวเชื่อใจง่ายบ่ให้ตัดสินใจง่ายว่าซั่นซะเ
อ๋อ
แม่น
ป็นห่วง
ย้าน
เอฟ ซี น่ะ
เพิ่นเป็นห่วง
มันเป็นห่วงแม่นการมีกระแสลบอ่าเรื่อง อ่าคือเราเห็นใน YouTube นี่แหละเนาะ
อ่า
แม่น
เรื่อง
มันก็เพิ่นก็อยาก
เรื่องทองเรื่องหยังนี่แหละเนาะ
แม่นเพิ่นก็เป็นห่วงแล้วก็
<laughs> อา
ฝากถึงอ่าเพิ่นให้เตือนสาวลาวนำเวลาถ่ายคลิปเพิ่นว่า
เออ
โดย
ให้เตือนกันนำแล้ว
อืม
หยังก็เบิ่งกัน
ย้านเพิ่นตั๋วเนาะ
จับดี เออ
อ๋อ
แบบว่าบ่อยากให้อัน
อ่าแบบเพิ่นตัวเพิ่นต้ม
เจ้าสิให้เพิ่นตั๋วอยู่บ่แบบนี้ ตั๋วแล้วเอาเงินให้แบบนี้
<laughs> ก็ยอม
<laughs> โอ้บ่แฝดก็อยากให้ตั๋วอยู่ได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย
การที่ว่าอันก่อนสิเฮาสิตัดสินใจคบกับไผก็ต้องศึกษาดูใจกันเบิด่คู่คนหั้นแหละ
แม นต้อง ต้องคุยกัน
แม่
แม่น
แม่นต้องคุยกันให้มันแน่วแน่อะดีแหละ
ศึกษาดูใจเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เนาะว่าไผ
แม่น
โดย
จริงใจต่อไผแท้หั้นน่ะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ศึกษาแล้วก็เบิ่งจิตเจิมใจกันไปก่อนเนาะ
แม่น ต้องคอยศึกษากันไป
อือฮึ
ก่อนสิเข้ามาแต่งมาแปลงก่อนสิว่ามาหมั้นมาหมายกันก็ต้องให้มีญาติทั้งสองฝ่าย
แม่น แม่นได้คุยกันก่อนคุยทาง
อ่า แม่น
แม่น
พ่อแม่หรือว่านั่นน่ะเนาะ
โดย
ก่อนสิมาโลดก็สิขอโลดก็บ่ได้เดะให้คุยกันก่อน
โดย แม่น
จั่งเว้ากันก่อนหั้นนะจั่งมาขอลูกสาวเพิ่น
โดย
แม่
<laughs>
โอเคบัดนี้เนาะ
เนาะวันนี้
โอ้ลมกับ
โดย
เราก็
น้องเพิ่นก็ล้นเติบได้ไปว่าย้านว่าน้องเพิ่นอยากไปเวียก
โดนพอสมควรแล้วพี่น้อง
แม่น
อ่าเพิ่นโต
<laughs>
ว่าเฮาก็สิได้อ่า เมื่อคือกันพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่นจะเดินทางกลับละมื้อนี้เนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็สิมีทางไปแน่เนาะ
อ่า
โดย
จะไปต่อ
โดย สบายดีเด้อ
โดย
โดยโดยสบายดีจังใดก็ขอให้สมหวังเนาะโดยโดย
โดย
โดย
อ่า เอาโอเคพี่น้องเนาะก็คือ เข้ามาหาน้องเพิ่นน้องนางเนาะมื้อนี้ก็ได้ก็เสร็จสิ้นภารกิจไปซั่นซะเนาะพี่น้องทางอ่าตัวเวียงอะไรพี่น้องเนาะ ก็คือเอาเงินมาให้น้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องภารกิจเด็กน้อยเนาะพี่น้องก็แบบว่า ก็ถือโอกาสทำคลิปไปเลยหั้นนะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยก็ แบบว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่น อ่า ก็แบบว่าเพิ่นแบบเป็นน้ำใจนั่นแหละพี่น้องเนาะกับสิฮอดวันเกิดน้องเพิ่นแล้วนะพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็อยากให้แบบนี้หั้นนะ เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นก็ ไปฮอดขั้นตอนใดเราก็บ่ฮู้ดอกนั่นก็ได้พี่น้องเนาะก็แล้วแต่คนสองคนคุยกันพี่น้องเอ้ย เนาะ เราก็แค่ อ่านั่น โอ้เสียงรถพี่น้องเนาะก็ติดถนนหนทางแน่พี่น้องเนาะก็เสียงรบกวนก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะขอให้พี่น้อง เอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้พอแฟดก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องจังไดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพอแฟนให้เด้อพี่น้องจังไดก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้อง